สาธุเด้อ ทางสิไปหน้าพุ้นหากยังกว้างกว่าหลัง ศีลนั่นเป็นฮ่มกั้งคันยูใหญ่บังหัว ทานนั่นคือเสบียงไถ่ลงให้มีพร้อม คันสิเที่ยวทางเวิ้ง ให้หาทิ่งบังใหญ่ คันสิขึ้นต้นไม้ให้หาทางก่อนลงพี่น้องเอ๋ย โอม นะมะศิวา ขอพระองค์จงโปรดเมตตาประทานพร ประทานทรัพย์ ประทานสมบัติ สติปัญญา บุญบารมี จงปรากฏเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ด้วยการน้อมถวายปัดกวาดบูชาแด่ศิวลึงโยนี องค์พญานาคราชผู้ปกปักรักษา ณ สถานที่ตรงนี้จงเปิดขุมทรัพย์ให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุโอม